Hola boy say hi ผมปอน RIFEGUARD ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่เกม PESCM กันอีกแล้วนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็กลับมาอยู่กับทีม 5 ดาวล้วนนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาทีมผมนะเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็เป็นแบบผู้เล่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮุนเจลา ร็อบเบน โฟเบนาเกิร์เซ่นะฮะเนี่ยดานี่อัลเวสพวกนี้นะครับ คือเป็นนักเตะ 5 ดาวนะครับ แล้วผมก็ train จนได้ 900 กว่าแล้วนั่นเองนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทีม 5 ดาวล้วนนะครับ จะยังสามารถเล่นโหดหรือว่าเอาชนะทีมใน patch ปัจจุบันได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เจอกับทีมเหมือนจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะชื่อทีมของเขานะครับ ก็มีแบบ 7 ดาวผสม 6 ดาวนะครับ แล้วก็มี 5 ดาว 2 คนนะ แต่ว่าค่าพลังก็เหมือนจะน้อยกว่าของผมนิดนึงนะครับ จะได้เปรียบในเรื่องของค่าทีมเวิร์คของเขาอยู่ที่ 985 ครับ ของผมอยู่ที่ 930 นะฮะ โอเค สำหรับแมตช์นี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูผู้เล่นแต่ละคนก่อนนะ 11 ตัวจริงที่ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่แบบ คือถึงแม้ว่าจะเป็น 5 ดาวแต่ความเก๋าเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมผมนะเนี่ย เหมือนอย่างแดนนี่ อัลเวสนะครับ อดีต คือผมต้องบอกว่าเป็นตำนานนะสำหรับผมตำนานเนี่ยคือผู้เล่นทรงคุณค่าของสโมสรนั้นๆนะครับ เหมือนอย่างแดนนี่ อัลเวสเนี่ยก็เคยอยู่กับบาร์เซโลนานะครับ แล้วทุกคนดู skill ดิเนี่ย โคตรเยอะ แล้วก็มีแบบ favorite action during possession นะครับ หรือว่าลักษณะนิสัยที่เขาชอบเวลาได้ครองบอลเนี่ยก็แบบเยอะเนี่ยดูดิ skill แบบ cut behind and turn ล็อกหลบเนี่ย โอ้โห acrobatic finishing จบสกอร์ด้วยท่าพิสดารอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยดูดิ skill เยอะมากนะสำหรับนักเตะ 5 ดาวที่ผมเลือกมานะครับ อย่างนี้อาเยนร็อบเบนนะครับที่ในเกมก็ยังอยู่นะ เป็นแบบ prolific winger นะครับ ปีกขวาตัวจี๊ดนะครับ ที่ถนัดเท้าซ้ายนะ แล้ว skill ก็ต้องบอกว่าเยอะครับเนี่ยดูเหมาะสำหรับการเล่นเป็นปีกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะครับมาอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นเดียโก อัลเวสครับ อดีตผู้รักษาประตูของบาเลนเซียนะครับที่เล่นมาหลายปีนะ แล้วก็ช่ำชองในเรื่องของการเซฟลูกโทษครับ เขามีสถิติในการเซฟลูกโทษที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูจอมเก่าคนนี้ครับเนี่ยดู แล้วก็มี skill GK Penalty Saver นะครับหรือว่าเขาจะสามารถมีปฏิกิริยาในการเซฟลูกจุดโทษได้ดีกว่าปกตินั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กนะครับจะเป็นชอลูก้านะอดีตผู้เล่นของสเปอร์ครับจับคู่กับกอสเซียลนี่อดีตเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นยูริเจอร์คอฟครับอดีตแบ็กซ้ายของทางด้านเชลซีนะครับที่ตอนนี้ก็กลับไปเล่นอยู่กับลีกรัสเซียนะครับกับทีมเซนิตนั่นเองนะอายุก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ย30 กว่าหมดแล้วนะเนี่ยแล้วก็เหมือนกองกลางตัวรับก็เป็น คริโชเวียกนะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมของทีมชาติโปแลนด์นะครับที่เคยเล่นอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็กัวดาโดครับคนนี้น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะผู้เล่นตัวเก่านะครับจากเรอัลเบติสนะครับที่ถือสัญชาติเม็กซิโกนะครับแล้วก็ลงเล่นให้กับเม็กซิโกแบบโอ้โหหลายนัดมากๆนะคนนี้น่าจะคุ้นหน้ากันดีครับ แล้วก็กองกลางตัวทำเกมจะเป็นมาริโอเกอร์เซ่ครับ กองกลางที่ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยถูกยกว่าเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ตัวทำเกมของโลกนะครับของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะก่อนจะย้ายมากับบาเยิร์น แล้วก็พอกลับไปทางด้านดอร์ทมุนด์เขาก็เหมือนแบบ มีปัญหาโรคประจำตัวนะครับคือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ เผาผลาญนะ คือมันเผาผลาญไม่เหมือนคนอื่นนะครับถ้าใครสังเกตเนี่ยล่าสุดที่เขาเคยอยู่กับดอร์ทมุนด์เขาจะแบบอวบๆนิดนึงอะนะฮะเหมือนเขามีปัญหานะก็เสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านมาริโอเกอร์เซ่นะครับตอนนี้ก็ไปเล่นอยู่กับทางด้าน PSV Eindhoven ครับในลีกฮอลแลนด์นั่นเองครับส่วนปีกซ้ายก็เป็นแมทธิว วาลบูเอนาครับคนนี้เนี่ยก็คร่ำวอดอยู่ในวงการลูกหนังนานเลยนะครับแล้วก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสหลายนัดด้วยครับแล้วก็มี skill ที่แบบ เด็ดดวงมะม่วงไข่อะเนี่ยคือแต่ละคนอะผมบอกเลยว่า skill เนี่ยผมคัดมาแบบเน้นๆครับดูเนี่ย skill เยอะครับแต่ละคนนะแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นคลาสยานฮุนเทลาครับที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะ สำหรับ กองหน้าสัญชาติดัชนะครับที่เล่นอยู่กับหลายทีมเหมือนกันนะครับสำหรับฮุนเทลานะเคยไปเล่นอยู่กับบุนเดสลีกานะครับแล้วก็ดู skill ดิเนี่ย โอ้โหครบเครื่องมากๆสำหรับการเป็นหน้าเป้านะฮะส่วนปีกขวาก็เป็นอาเยนร็อบเบนที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวแมตช์นี้ที่เราจะไปดูกันเนี่ย ผมก็ขออัดกล่องสายฟ้ากับกล่องฟื้นฟูพลังใจครับเต็มไปเลยนะฮะ กด Kick Off ไปเลยครับผม สำหรับแมตช์นี้นะครับก็เป็นแบบ ลีก matchday ที่เท่าไหร่อ่ะน่าจะ12นะที่ผมสุ่มเจอกับทีมของคนจริงๆนะครับ ผมน่าจะอยู่ในซูเปอร์สตาร์ น่าจะ12 13น่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับสำหรับดิวิชั่นที่ผมอยู่นะ ก็เป็นทีมผมเนี่ยบุกจากซ้ายไปขวาก่อนครับ ผมก็จะดูเป็นแบบ 3D ยาวเลยนะครับ จะดูว่าทีม5ดาวล้วนเนี่ยจะ ยังเด็ดอยู่หรือเปล่านะแล้วก็แผนที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแผนดาว middle นะครับที่มีเกมบุกที่ค่อนข้างแบบน่ากลัวเลยนะครับ โอเคแผน 4-3-3 ครับกองกลางก็ เป็นคริโชเวียครับขึ้นเกมสูงมาแล้วร็อบเบนส่งไปให้เดนิเอลเวสเปิดเข้าไปหุ่นแต่ละมงไม่ได้โอ้โหเติมเกมบุกโคตรมันครับดูดิ เนี่ยขนาดเป็นทีม5ดาวล้วนครับ โอ้โหการทำเกมบุกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหน่ากลัวนะ แล้วที่สำคัญคือผมเล่นมา ครึ่งฤดูกาลกับอีกนิดๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำประตูได้เยอะเลยครับสำหรับผู้เล่นชุดนี้ที่ผมปั้นมานะฮะ แล้วเป็นทีมเขาได้สวนกลับบ้างครับอยู่ที่โมเมดซาร่าครับปีกซ้ายยึกยักอยู่แล้วคริโชเวียกวิ่งมาเหมือนเสียท่าครับโอ้โห น่าจะโดน skill มาเลเซียของ ซาร่าครับที่แบบพุ่งล้มอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ย skill มาเลเซียครับคือ ไป tackle ตรงลำตัวครับแต่ว่าโอ้เหมือนศอกไปโดนหน้าแล้วก็ล้มลงไปเลยครับแต่ว่าจริงๆมันเหมือนโดนตัวโดนขานะแต่ดันเจ็บหน้าครับแม่ เสียท่าโดนใบเหลืองไปแล้วครับสำหรับคริโชเวียกแล้วทีมเขาจะได้บุกครับอยู่ที่วิกเตอร์วันยาม่าครับโยนยาวไปให้ซาร่าแล้วถึงด้วยครับซาร่าจับทีนึงแต่โอ้โหก็เสียวนี่มาอย่างไวครับพากไม่ทันเลยครับโอ้แล้วจ่าย cut back ไปลูกนี้สวยครับ เอาเวสถ่ายมาทางฝั่งซ้ายครับกัวราโดจ่ายเร็วไปให้ทางด้านวาลเบน่าครับ ยึกยักอยู่ครับหาจังหวะรอเพื่อนอยู่ครับมีเกอร์เซ่มาซ้อนครับเกอร์เซ่ให้กับเชอร์คอฟแต่มันไม่รู้จังหวะครับโอ้โห คือทีม5ดาวล้วนเนี่ยมันจะมีปัญหาตรง ค่าทีมเวิร์กนะครับคือแบบ จังหวะในการทำเกมเนี่ยมันจะไม่ smooth เท่ากับทีม6ดาวหรือว่าทีม7ดาวนะครับอันนี้คือผมบอกตรงๆเลยนะครับสำหรับทีม5ดาวล้วนนะ แต่ถ้าเกิดเรื่องของ skill การบุกหรืออะไรแบบนี้เนี่ย สำหรับทีมผมที่ผมทำมานี่คือ มันมี skill ที่แบบค่อนข้างเยอะนะฮะความสามารถเฉพาะตัวแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างสูงครับฉะนั้น การทำทีม5ดาวถ้าเกิดจะเลือกผู้เล่นที่แบบมี skill เยอะเนี่ยผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีในการมาเอาแบบเล่นหนุกๆเก็บเหรียญชิวๆอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังแย่งกันอยู่ตรงแดนกลางครับแล้วเป็นทีมผมได้ครับโกราโดจ่ายเร็วไปที่ฮุนเตลา ดึงจังหวะรอวอลเบลน่าครับพลิกไปแล้วครับจังหวะนี้พลิกแล้วจ่ายคืนมาที่ฮุนเตลาตวัดยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ดูฮะ การทำเกมเนี่ยต้องบอกว่า ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างมีผลเลยนะสำหรับทีม5ดาวล้วนชุดนี้ครับดูครับโบเบลน่ารอจังหวะแล้วกองหลังเขาเหมือนเหวอเหวอนิดนึงนะฮะ โอ้ถึงแม้ค่าทีมเวิร์คเขาจะเยอะกว่าครับแต่ว่า เจอความสามารถเฉพาะตัวครับโบเบลน่าจ่ายเร็วไปลูกนี้ครับฮุนเทลาตวัดแล้วเรียบร้อยผมกดข้ามไปเลยครับ โอเคเป็นทีมผมขึ้นนำ1-0ในนาทีที่30แล้วกันนะครับตีว่า30นะ แล้วเป็นทีมเขาได้บุกกลับครับผมอยู่ที่ซาร่าครับมาที่ฟิลิเป้ลุยส์จ่ายเข้าในไปที่วันยาม่าครับเอ็มบัปเป้ลงมาช่วยล้วงแล้วจ่ายออกไปให้ทางด้านฮวนกัวดราโดครับจะผ่านยูริเชอร์คอฟหรือเปล่าครับฟูลแบ็กจอมเก่าชาวรัสเซียแล้วเปิดเข้ามากอสโซนี่มงหนุนไปได้ครับเจ้านี้ยังไม่ทีมเขาได้บุกต่อแล้ว งามหน้าแล้วไง โดนเหลือง2แล้วไงคลิโชเวียก ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดไม่น่ารอด แล้วเรียบร้อยครับเหลือง2สำหรับคลิโชเวียก โอ้โหเสียท่าครับ คือคลิโชเวียกเนี่ยผมพยายามอัพ ค่าความเร็วค่า speed นะแต่ว่า เขาแบบ คือตามสไตล์ของผู้เล่นแนวรับอะนะฮะกองกลางตัวรับเนี่ยจะมี speed ค่อนข้างน้อยครับผมอัพยังไม่ถึงนะ โอ้โหโดนเหลือง2ครับเสียท่าครับเสียท่าโอเค ก็ต้องแก้เกมกันไปตามนั้นนะฮะสำหรับ ผู้เล่นสำรองเนี่ยผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนลงเลยดิ เอาใครออกดีอะ จำเป็นต้องถอดหน้าเป้าออกนะครับแล้วก็ เน้นเป็นเกเซ่ดันสูงมานิดนึงก็ได้ครับเนี่ยดันมาประมาณนี้นะฮะเป็นกองหน้าตัวแบบ กึ่งๆที่จะเป็น false nine อะนะฮะกองหน้าตัวต่ำแล้วก็เอาทางด้าน เบนเดอร์ครับ ลงมาเล่นกองกลางตัวรับ โอเค เบนเดอร์เป็นต้องเอาอันนี้ออกครับ The Destroyer นะ ที่คริโชเวียกโดนก็เพราะนี่ครับ The Destroyer นะคือ ถึงแม้มันจะเป็นสไตล์ที่เข้าบอลหนักหน่วงแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดเข้าพลาดมันก็จะ เสียใบเหลืองง่ายนะครับแบบที่ผมโดนนะโอเคประมาณนี้ครับเซตประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวดึงปีกลงมาช่วยสักนิดนึงครับ แก้เกมแบบ หน้างานตามหน้างานเลยครับ แต่ยังดีที่ทีมผมเนี่ยขึ้นนำอยู่ที่1-0ครับ ลูกนี้ลุ้นให้อย่าเสียประตูครับ เปาโลดิบาร่าซัดลูกนี้แล้วอุ้ย ลุ้นเหมือนกันครับแต่ว่าห่างเยอะครับลูกนี้ เดี๋ยวก็เวส เช็คแล้วครับไม่ตรงกรอบก็ปล่อยออกไปเลยครับผมโอเคก็ยังเป็นทีมผมได้ครองบอลอยู่ครับเหลือผู้เล่น10คน มาดูกันว่าทีม5ดาวล้วนชุดนี้ครับ จะมีความเก๋าหรือลูกประสบการณ์เนี่ย ทำให้ผมจะชนะเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าในแมตช์นี้ครับอยู่ที่เชคอฟไปที่วาลเบน่าครับกองกลางเนี่ยผู้เล่นจะค่อนข้างเหลือน้อยนิดนึงครับแล้วอู้จ่ายพลาดครับ โอเคไม่เป็นไรครับก็ไปโซนเกมรับกันดีๆแล้วกันนะครับทีมผมนะ มาที่คีเลนเอ็มบัปเป้ครับวัยรุ่นฝรั่งเศสตัวจี๊ดเลยครับคนนี้ สู้อยู่กับทางด้านเชอร์คอฟอีกแล้วครับเชอร์คอฟบังไว้ครับบังไว้ mark ไว้แล้วเปิดเข้ามาดิบาร่าได้มงแต่ก็ไม่ผ่านทางด้านกอสเซียลนี่ครับ วาดาโดไปบล็อกไม่ทันแต่กอสเซียลนี่โอ้โห แมตช์นี้เนี่ยน่าได้ MVP มากครับกอสเซียลนี่มงได้หลายจังหวะครับแล้วก็บอลกระดอนมาเข้าทางทีมผมก็ดึงเวลาช้าเรียบร้อยครับความเก๋า จบครึ่งแรกไปที่1-0ครับผมโอ้โห แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพากแบบ ไม่ค่อย active หรือว่าสนุกเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับผมก็เกรงใจข้างห้องนะ โอเค เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยก็ไปดูกันเลยนะครับว่าทีมผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบยันไว้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าจะลุ้นลูกที่2เนี่ยน่าจะยากนะ ผมก็จะไม่พยายามปรับอะไรนะครับเพราะว่าแท็กติกเนี่ยผมค่อนข้างเซตมาแน่นแล้วนะสำหรับแผน down middle ครับอ้าวเราจะวางนี้ยังไงครับอย่าไปเสียท่าครับเขาเซลนี่สวยครับ ไปแซะมาได้เล่นกลับทางด้านเฟลดันชอลูกา มาที่ยูริเชอร์คอฟ เชอร์คอฟดึงจังหวะช้าแล้วจ่ายด้วยซ้ายไปให้เกอเซ่ครับ เกอเซ่เคาะสั้นๆกับกองกลาง คือหลังมาที่ชาลูก้า โอ้เล่นแบบ ดึงเกมเหมือนของจริงเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้บุกตั้งรับอะไรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเหมือนแบบ ไม่แน่ใจว่าไอ้ทีมผมเขาจะรู้หรือเปล่านะว่าผู้เล่นเหลือน้อยกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยอาจมันจะแบบอัจฉริยะเกินไปนะครับ <laughs> สำหรับทีมผมนะ โอ้ดูครับการคลึงบอลของร็อบเบนเปิดเข้ามาเกอร์เซ่ได้มงไหมไม่ได้ครับ ตัวเล็กไปหน่อยครับ แต่ก็ ยังเป็นทีมผมเก็บจังหวะ2ได้ครับ มาที่ร็อบเบนตัวแบกโอ้โหจะดีดเข้าในมาไปติดพวกเดียวกันครับ แล้วเป็นทีมเขาเอ้าเอ็มบัปเป้อะไรครับเนี่ยเล่นอะไรครับเนี่ย <laughs> เป็นกองหน้าแต่เลี้ยงลงไปเป็นฟูลแบ็กเลยครับเอ็มบัปเป้โอ้โห มีจังหวะเวอร์เวอร์ของบอทเหมือนกันนะครับสำหรับ PESCM นะ มาที่เกอร์เซ่ครับ ไปที่แมทธิววาลเบน่าเห็นเกอร์เซ่วิ่งไปแล้วครับ แต่ยังไม่ให้ครับโอ้แล้วไปช้าเกินไปครับ โดนแซะกลับมาได้แล้วครับ แล้วเขาจ่ายเร็วไปให้เอ็มบัปเป้เลยครับ กอเซลนี่ดวลอยู่กับทางด้านเอ็มบัปเป้ครับ 1-1 ไหวไหมไม่ไหวครับ ต้องให้ชาลูก้ามาช่วย แล้วมาที่ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนครับ ฝั่งขวาตัดในเข้าไปส่งไปให้กัวราโดแล้วทีมผม ยังดีที่เข้ามาบล็อกกันทันครับ แล้วนี่ครับข้อเสียของทีม 5 ดาวล้วนนะคือ จังหวะเกมรับเนี่ย ผมว่ามันอืดๆนิดนึงนะ จังหวะการวิ่งเข้าแบบไป mark หรือว่าเข้าไปบล็อกอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ แต่ ก็เอาในเรื่องของเทคนิคนะ skill เข้ามาช่วย support ในเรื่องของจำนวนดาว แล้วก็ ค่าทีมเวิร์กที่มันน้อยครับ โอเคเดโกเวสเซฟไว้ได้ครับลูกนี้สบายครับ แล้วโยนยาวไปให้ทางด้านวาลเบน่าเลยมงหนุนกลับมาให้ไชคอฟดึงช้าครับ สวย โอ้โห เล่นแบบ เก๋าอ่ะ โอ้โห ดูดิ ดึงช้าแล้วครับทีมผมนะ อันนี้คือผมไม่ได้ปรับบุกอะไรเลยนะครับเนี่ย ดูดิแถบตรงนี้ผมไม่ได้ปรับเลยนะ โอ้โห แล้วไปที่ร็อบเบนครับ ร็อบเบนดึงช้าไหม โอ้โห เล่นแบบเหมือนรู้นะครับว่า ทีมของผมเนี่ยเหลือแบบ10คนนะครับ เชอร์คอฟดึงช้าครับ มาที่กัวดาโดครับ บุกไม่ได้ก็เหมือนแบบไม่ฝืนบุกนะสำหรับทีมผมนะ อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าพวก skill แบบนี้มันมีผลอะไรหรือเปล่ากับรูปเกมโดยรวมนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นคือความสามารถเฉพาะตัวมันก็ค่อนข้างมีผลนะครับสำหรับที่ผมเคยเล่นมานะ เดี๋ยวตอนจบเกมผมก็จะพาไปให้ดูแล้วกันนะครับว่า ผลงานของทีม 5 ดาวล้วนนะครับ เป็นยังไงนะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในดิวิชั่นไหนนะครับ โอเคแล้วโอ้โหทีมเขาตัดมาลูกนี้เดียโก้เวสช้าไปหนึ่งจังหวะแล้วโดนยิงแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ยันมาตั้งนานแล้วนี่ครับ เหมือนแบบ อืดอะนะฮะ อืดนะในเกมรับนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีจังหวะที่เขา เนี่ย จ่ายตัดไปแล้วแบบ always เหมือน สปรินต์ตัวออกไปช้าประมาณเสี้ยววิอะนะฮะเนี่ยดูครับเนี่ยความจริงจังหวะนี้ถ้าเป็นผู้เล่น 6 หรือ 7 ดาวเนี่ยเขาจะวิ่งถึงตัวแล้วนะ แต่ดู always ครับ โอ้โหวิ่งซะแบบเหมือนคน <laughs> ไม่มีแรงครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ก็น่าจะจบที่เสมอนะ เสมอก็ยังดีนะสำหรับ การเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับ โคดาโดครับเล่นกับเกอร์เซ่ครับ ลงมาแบบ ดึงเกมแนวลึกเลยนะครับอ่ะผมลองปรับบุกดูครับ เบนเดอร์ไปที่โคดาโดครับ บุกเซตสุดท้ายครับ มาที่เกอร์เซ่เกอร์เซ่ดึงหาจังหวะอยู่แล้วไม่ส่งครับ แล้วโอ้โหโดนแซะโอ้แต่ก็ได้ฟาวสวย โอ้โหได้ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับเซตผู้เล่นนิดนึง เอ้าปรับไม่ได้อีก โอ้โห คือ วาลบูเอน่ามันไม่ใช่คนยิงที่ดีที่สุดครับ มันเป็นล็อบเบนนะ ล็อบเบนยิงดีกว่าวาลบูเอน่าครับ โอ้โห แต่คือตัวเกมมันไม่ให้ปรับเมื่อกี้มันแบบทดเวลาแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะ โอ้เสียดายครับ แต่ก็ เป็นทีมผมครับที่สามารถยันเสมอทีมของชาวญี่ปุ่นคนนี้ไปได้ครับที่1-1ครับ แล้วดูการครองเกมครับ เป็นทีมผมที่ครองเกมได้เหนือกว่านะครับ อยู่ที่ 59-41% ครับ แล้วก็การทำประตูก็น้อยกว่า เพราะว่า มันขาดกองหน้าไปนะฮะ แล้วก็จังหวะฟาวล์นี่ครับ2ครั้งคือเป็นฟาวล์ของคลิโชเวียกล้วนๆเลยอ่ะ โอ้โห แล้วเสีย2ใบเหลืองครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอล โอ้โห ทีมผม 91% นะดูดิ ขนาดเป็นทีม 5 ดาวล้วนนะครับ เน้นแบบ skill เทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ สวยเลยนะ แล้วก็นี่ครับ โอ้โห ผมแข่งเสร็จปุ๊บ ค่าพลังแต่ละคนก็ลดเลยนะครับ เนี่ยมันอย่างกอสเซลนี่ แล้วก็ยูริเชอร์คอฟนะครับ ที่อายุประมาณ 30 เนี่ย ถ้าไม่ train ต่อเนี่ย มันก็จะแบบมีค่าพลังลดสัก 1-2 ค่านะครับ ถ้าใครอยากให้ผู้เล่นมีพลังสูงๆเนี่ย ก็พยายามเลือกนักเตะที่มีอายุน้อยๆนะครับ แล้วก็ ใช้เทรนเนอร์ในการ train เนี่ย จนถึงอายุสัก 31 นะครับ ก็จะทำให้ได้ค่าพลังที่แบบสูงสุดของคนคนนั้นนะสำหรับนักเตะคนคนนั้นนะครับ โอ้แล้วก็หลังจากที่เสมอผมก็ลงมาอยู่อันดับที่ 2 นะครับ นี่ครับดูผลงานนะ ใช้ทีม 5 ดาวล้วนสู้ในระดับซูเปอร์สตาร์ดิวิชั่น 11 นะครับ ก็ชนะไป 8 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับ ค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็ดาวซันโบก็เป็นคลาสแจนฮุนเตลาครับดู ยิงโคตรเยอะขนาดเป็น 5 ดาวนะครับ ทีมผมมีใครอีกอะวอลบูเอน่า 5 ลูก แค่ 2 คนเองเหรอที่ติดโผครับ อีกคนมีไหม โอ้โห มีแค่ 2 คนครับร็อบเบนก็ ไม่ถึงนะ เพราะว่าร็อบเบนเนี่ยไปเป็นแบบราชาแห่งการแอสซิสต์นะครับ คือเน้นจ่ายมากกว่ายิงนะฮะ โอเคครับสำหรับแมตช์นี้นะครับก็ ถือว่าตึงนะ แต่ก็ดีที่เสมอมาได้ครับ แล้วก็หลักสำคัญนะครับ ไอ้หน้า National Team Call Up ขึ้นมาพอดีนะสำหรับใครที่อยากให้นักเตะมีค่าพลังเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำให้กดอันนี้ครับเนี่ย คือถ้ามันขึ้นหน้านี้มาเนี่ยแสดงว่าผู้เล่นของเราเนี่ยมันแบบได้ติดทีมชาตินะครับแล้วก็พยายามติ๊กถูกไปทุกคนครับเนี่ย ใครที่สำคัญแล้วก็ติ๊กถูกให้เขาไปเล่นทีมชาตินะครับ แล้วพอเรากด confirm เนี่ย ผู้เล่นทั้งหมดก็จะไปแข่งทีมชาติ แล้วก็กลับมาจะได้พวกค่าชื่อเสียง แล้วก็ค่าพลังเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเขาก็ไปแข่ง international match เหมือนแบบแมตช์กระชับมิตรทีมชาตินะครับ กดโอเค ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บสักคนหนึ่งนะครับเนี่ย ของผมก็เป็นร็อบเบนนะ ผมเห็นแวบๆครับ โอ้ แต่ว่ากัวราโดครับ ได้ค่าพลังเพิ่มถึง 4 ค่าเลยนะ สวยเลยครับ แล้วก็เบนเดอร์เพิ่ม 3 ค่า โบนาเวนทูล่าอันนี้ผมแบบเซ็นมาฟรีครับ ไม่ได้ใช้นะ วอลเบน่าได้ ค่า speed ต้นครับ แล้วก็ร็อบเบนครับ ได้ค่าแบบ การแย่งบอลนะครับ การโซนเกมรับอะไรแบบนี้นิดหน่อยครับ แล้วก็นี่ครับกัวราโดเขาขึ้นเป็น very successful นะครับ คือแบบ ค่อนข้างเล่นดีอ่ะ ค่าพลังก็เลยเพิ่มเยอะนะครับสำหรับคนที่ขึ้น successful เนี่ยก็จะ ได้ค่าพลังเพิ่มน้อยลงมานะครับ แล้วก็คนที่ไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ยก็จะแบบขึ้นแค่ค่าเดียวอะไรแบบนี้นะฮะ ร็อบเบนก็บาดเจ็บเดี๋ยวค่อยไปอัดกล่องพยาบาลครับ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์อีกสักนิดเนาะในเรื่องของแบบถ้าใครจะใช้ทีม 5 ดาวล้วนมาเล่นเนี่ย คือตอนนี้ผมอยู่ในนี่นะซูเปอร์สตาร์ระดับดิวิชั่น 11 เนี่ย คือมันยังพอสู้ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิด ผมว่าถ้าขึ้นไปสักระดับ 12 13 เนี่ย ผมว่าน่าจะเริ่มสู้ยากครับ เพราะว่าทีมที่เราเจอเนี่ย แน่นอนว่าตัวเกมก็จะสุ่มที่แบบมีผู้เล่น5ทุยผู้เล่น 6 ดาวเยอะขึ้นนะครับ ผู้เล่น 7 ดาวเยอะขึ้นนะครับ ที่ผมเจอในระดับดิวิชั่น 11 เนี่ย มันก็จะยังมีแบบ 5 ดาว 6 ดาวผสมกันอยู่ใน 7 ดาวอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยสู้ไหวนะ ถ้าใครจะใช้ 5 ดาวล้วนเนี่ย ผมว่า patch ปัจจุบันเนี่ยก็ เป็นระดับแบบซูเปอร์สตาร์ดิวิชั่น 11 ลงไปเนี่ย ผมว่าใช้ได้สบายเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ทีม 5 ดาวนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อยากให้กำลังใจผมก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe Channel ผมนะครับ แล้วก็สามารถโดเนทค่าขนมค่าข้าวให้ผมได้นะครับ ผมก็ แนบช่องทางการโดเนทแล้วก็ ช่องทางการติดต่อเป็น Facebook ส่วนตัวไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจานซีจ้า บอย ทำเสียงดังไม่ได้ข้างห้องเขาหลับไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน